สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้ก็กลับมาอยู่ Blox Fruits นะทุกคน แล้วก็มาเล่นเกม Grow a Garden กันทุกคนในวันนี้นะ ซึ่งในวันนี้เราจะมาสรุปความสามารถนะทุกคนของเจ้า ไดโนเสาร์ที่อัปเดตเข้ามาใหม่นะทุกคนจะเป็น Primal Egg นะว่า แต่ละตัวมันสามารถความสามารถมันเป็นยังไงนะทุกคน มาเริ่มกันที่ตัวแรกกันเลยนะ ตัวแรกมันชื่อว่าพาราโซโลปัสนะทุกคนพาราโซโลปัสนะนี่เดี๋ยวให้ Google มาอ่านออกเสียงให้ดูนะ เรามีเทคโนโลยีนะ
Parasaurolophus.
เนี่ยทุกคนตามนี้เลยนะ หรือเจ้าตัวนี้ทุกคนนี่เจ้าตัวนี้นะนี่ เดี๋ยววางให้ดูนะทุกคนว่าความสามารถมันเป็นอะไรนะทุกคนตัวนี้นะความสามารถมันก็คือในทุกๆ70หรือ80วินะทุกคน มันจะทำให้ไอ้เจ้ากล่อง cosmetic เนี่ยทุกคน เวลามันจะเพิ่มไวขึ้นนะทุกคน เวลาหมายถึงไอ้พวกกล่องพวกนี้ทุกคนพวก cosmetic อันนี้นะ มันจะสามารถลดเวลาได้นะทุกคน ก็คือเวลามันจะลดลงไวขึ้นนะทุกคน 80 วิเลยนะ ถือว่าโหดอยู่นะทุกคน ตัวต่อไปทุกคน ตัวต่อไปจะเป็นตัวของอิกโนโนดอนนะทุกคน ถ้าผมอ่านผิดขออภัยนะ เดี๋ยวผมให้ Google มาอ่านให้ฟังนะทุกคนนี่ก็จะเป็นตัวนี้ นี่ทุกคนตัวนี้นี่ดีนะ ผมชอบนะตัวนี้นะ นี่ทุกคนมันชื่อว่า
Iguanodon.
อากัวโนดอนนะทุกคนนี่ คนโดยตัวนี้ทุกคนมันจะทำงานเหมือนกับเจ้านกฮูกเลยนะทุกคน แต่ก็คือมันจะได้ XP เยอะกว่าเจ้านกฮูกนะ อย่างนกฮูกของผมมันเป็นนกฮูกที่เป็นไนโอธรรมดาทุกคนมันจะอยู่ที่ 0.4 นะทุกคนแต่ตัวเจ้า ไดโนเสาร์ตัวใหม่นี่มัน 0.5 เลยนะทุกคน ผมเปิดนกฮูกให้ดู นี่นะทุกคนเห็นไหม 0.47 นี่ทุกคนนี่มันพอต้นของเรามัน 1.7 trillion นะทุกคนแต่เหมือนมันจะ bug นะทุกคนนี่ พอมันเอาไปเช็คราคาทุกคนนี่ผมเปิดให้ดู อ้าวเนี่ยเห็นไหมทุกคนพอไปเช็คราคามันพันล้านเองนะทุกคนเนี่ย มันนิดเดียวเองนะทุกคน เห็นไหม ทั้งที่แบบอันนี้นี่คือล้านล้านเลยนะทุกคนนี่เห็นไหม มัน bug นะทุกคนมัน bug นะเพราะฉะนั้นเราจะเก็บมันไว้ก่อนนะเราจะรอมันหาย bug นะ ระหว่างนี้เราอาจจะไปทำต้นเหมือนเจ้า BoneBlossom ที่ฝั่งไอดีไก่เรานะทุกคน โอเคทุกคนมาต่อกันดีกว่านะ ตัวต่อไปนะทุกคนมันชื่อว่า พาชีเปอร์ พาโลซอรัสนะทุกคนเดี๋ยวผมลองให้ Google มาอ่านให้ฟังนะนี่นะทุกคน
Pachycephalosaurus.
แพคีเซฟาโลซอรัสนะทุกคนอะไรประมาณนี้นะทุกคนโอเคทุกคนโดยความสามารถของเจ้าตัวนี้เนี่ยนะทุกคน มันจะทำให้ของที่เรา craft ทุกคนสามารถ duplicate ได้ทุกคนมัน duplicate ยังไงนี่ทุกคน เดี๋ยวผมเปิดไปที่นี่ให้ดูนะ อย่างเช่นเรา craft ไอ้นี้นะทุกคน เดี๋ยวผมเลื่อนลงมากัน อ่ะสมมุติเรา craft เจ้า small treat นี่นะทุกคนเรา craft ปุ๊บ พอเราใส่วัตถุดิบเสร็จปุ๊บพอมัน craft เสร็จเดี๋ยวทุกคนมันมีโอกาสที่ว่าเราจะได้เจ้า small treat เนี่ยทุกคน2อันนะ ก็คือ จากสิ่งที่เรา craft ได้มาได้ 3 อันทุกคน แล้วก็จาก buff ของตัวเจ้าไดโนเสาร์ตัวใหม่ ไอตัวพาเซโรซอรัสนะทุกคน มันก็จะให้เรามี 3 อันนะทุกคน มันสามารถเบิ้ลได้นะของ craft ตรงนี้ทุกคน โดยใช้ความสามารถของเจ้าตัว
Pachycephalosaurus.
ตามนั้นทุกคน โอเคทุกคนมาตัวต่อไปกันดีกว่าเนาะ ตัวต่อไปเป็นดิโลโพซอรัสนะทุกคนดิโลโพซอรัสนะไม่ผมให้ Google อ่านฟังนะ
Dilophosaurus.
ดิโลโพซอรัสนะทุกคนนี่ตัวนี้ทุกคนนี่ผมสุ่มมาได้นะทุกคนนี่ตัวนี้นะ เดี๋ยวเราลองมาวางกันดูนะทุกคน ซึ่งตัวนี้นะ มันจะในทุกๆ 13-14 นาทีนะทุกคน มันจะทำการพ่นพิษไปที่สัตว์เลี้ยงตัวอื่นนะทุกคน แล้วก็คือ buff ของพิษนั้นนะทุกคน จะลด cooldown 40 วิ หรือว่าจะได้ XP 500 เลยนะทุกคน XP 500 เลยนะ เยอะอยู่นะทุกคน XP 5 590 XP นะทุกคน ถือว่าเยอะอยู่นะ ก็คือมันจะเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะทุกคน มันก็คือ 3 นาทีเนี่ย มันจะไม่ลด cooldown 40 วิก็ได้ XP 590 หรือ 600 นะทุกคน ซึ่ง XP 600 นี่เยอะไหมทุกคน เดี๋ยวเราลองมาดูเจ้านี้กันนะทุกคน ก็ถือว่า 1 ใน 4 ของเวล 37เลยนะทุกคนก็เยอะอยู่นะ ถ้าแบบมัน splash ติดหลายๆตัวก็โหดนะทุกคน ก็คือแบบมัน 13 นาทีเองนะทุกคนตัวต่อไปจะเป็นแองคิโลซอรัสนะทุกคน หรือว่าเจ้าไดโนเสาร์ที่มันมีตุ้มหางด้วยลูกตุ้มที่หางนะทุกคนแองคิโลซอรัสนะนี่นะทุกคน
Ankylosaurus.
skill ของมันคือ skill ผู้พิทักษ์นะทุกคนก็คือเมื่อผลไม้เราถูกขโมยอะทุกคน มันมีโอกาสที่คนอื่นเขาขโมยไม่ได้นะทุกคน แต่ผลไม้ของเรามันยังอยู่นะทุกคน อารมณ์เหมือน มันปกป้องเราจากการขโมยทุกคน มันมีโอกาสนะทุกคน เจ้าของแองคิโลซอรัสนะมันสามารถทำ skill นี้ได้นะทุกคน skill ผู้พิทักษ์นะทุกคน ต่อไปเป็นตัวที่โหดที่สุดนะ แล้วก็เป็นตัวสุดท้ายที่ถูกอัปเดตเข้ามาทุกคน ก็คือเจ้าตัวสไปโนซอรัสนะทุกคน ซึ่งเจ้าสไปโนซอรัสเนี่ยทุกคน ความสามารถมันคือ มันจะสุ่มกิน buff ทุกคน มันจะกิน buff จาก3ผลในสวนของเรานะทุกคน แล้วก็เอาไปกระจายให้1ผลใหม่นะทุกคน อย่างเช่น ผมมีต้นไผ่ที่โอ้ย เอาไงดี ผมมีต้นไผ่3ต้นแล้วกันทุกคน เอ้ย ผมมีต้นไผ่4ต้น ต้นหนึ่งติด buff ต้นหนึ่งติดช็อค ต้นหนึ่งติดดาวตกทุกคน มันจะกิน3 buff นั้น ก็คือมันจะกิน buff ช็อค ดาวตก แล้วก็อาจจะกิน buff อย่างอื่นมันจะกินทั้งหมด3 buff ทุกคน แล้วมันก็จะไปกระจายลงให้หนึ่งต้นต้นใหม่เท่านั้นนะทุกคน โอเคทุกคน ทุกคนคิดว่ายังไงตัวเจ้าสไปโนหรือว่าสัตว์อื่นๆที่อัปเดตเข้ามามันโหด มันเก่งใช่ไหมทุกคน คอมเมนต์กันมาได้นะทุกคน คอมเมนต์กันมาหน่อยนะเดี๋ยวช่องเราเหงานะมาคอมเมนต์ทีนะ แล้วก็นี่ทุกคน วันนี้เราจะมาเปิดกล่อง cosmetic กันนะทุกคนนี่ เราจะมาเปิดกล่องเจ้าพวกนี้นะทุกคน สิ่งที่ผมอยากได้คือนี่ทุกคนนี่ เจ้าหัวทีเล็กนะทุกคน เจ้าหัวกระดูกทีเล็กนะ ดูซิมันจะออกให้เราไหมนะทุกคนเฮ้ย อันแรกออกเลย อ่ะไม่ใช่ อันนี้เป็นโครงกระดูกนะทุกคน นี่ทุกคน เรามาเปิดเอ้ย มันออกแล้วทุกคนนี่ โอ้สุดเท่ทุกคน สุดเท่นะ เราจะเอามาประดับสวนเรานะทุกคน รั้วนี่ผมก็อยากได้นะรั้วนี่ผมอยากได้รถด้วยทุกคน รถดีนะอุ้ยอะไรวะอ๋อรอยเท้าทุกคนได้ไปรอยเท้าแล้วอันนี้ โอเคเราเต็มทุกคน cosmetic เราเต็มนะเราขออนุญาตย่อยก่อนนะทุกคน โอเคทุกคนเราก็ทำการเคลียร์ cosmetic เราที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยเราจะมาเปิดกันต่อทุกคน ได้กระดูกทุกคนกระดูกดีนะ ได้รั้วนะแต่เราอยากได้รั้วหนามด้วยนะทุกคน แล้วก็รถ Flintstone นะทุกคนรถ Flintstone นี่ก็น่าสนใจเหมือนกันนะทุกคนอยากได้เหมือนกัน ได้รั้วลวดหนามทุกคน ขอรถ Flintstone ทีฉันอยากได้รถ Flintstone ขอร้องขอร้อง แย่ทุกคนเดี๋ยวเราจะไม่ได้รถ Flintstone นะทุกคน ไม่นะไม่นะ รถ Flintstone มาทีโอเคทุกคนเราไม่ได้รถ Flintstone เศร้าเลย โอเคมาทุกคนอันนี้มาเป็นเจ้าของผึ้งนะทุกคนนี่ รังผึ้งนะ รังผึ้งได้รังผึ้งอีกแล้วนะทุกคน ก็ได้แต่รังผึ้งนะทุกคนเป็นอะไรกับรังผึ้งนะ เฮ้ยได้กล่อง honey นะทุกคนได้เป็นกระปุก honey นะ ไปทุกคนได้แต่รังผึ้งอะไรเนี่ยอยากได้น้ำพุแห่งความเยาว์วัยด้วยนะทุกคนเราอยากได้น้ำพุแห่งความเยาว์วัยนะ น้ำพุแห่งความเยาว์วัยออกทีไม่ออกแน่เลย โอ้ไม่ทุกคนโอ้ยได้ราชินีผึ้งทุกคน ผึ้งคุยผึ้งคุยผึ้งคิงผึ้งคุยทุกคนเท่เหลือเกินทุกคน นี่บอลชายหาดนั้นเราไม่ได้อยากได้อะไรในนี้นะทุกคน ทุกคนอันสุดท้ายนะอันสุดท้ายเป็นอะไรเนี่ยทุกคน เป็นเกมโยนถุงทรายนะทุกคนเกมโยนถุงทรายนะ เรามีอีกไหมทุกคน มีอีกไหมทุกคนเรามีอะไรบ้างนะนี่ อันที่เรายังไม่เคยเปิดนะทุกคนมีไหมมีไหม มีโอเอซิสหนึ่งอันทุกคนเอามาไป โอ้มีนี่นะทุกคนมีแบบ Blood Moon นะ ของ Blood Moon เท่ไหมทุกคน พอได้อยู่ทุกคนไม่ได้แย่นะไม่ได้แย่นะ ผมอยากได้รั้วนะผมอยากได้รั้ว Blood Moon ทุกคนเราจะเอามาตกแต่ง สวนของเรานะเพราะสวนเราเป็นธีมกลางคืนอยู่แล้วนะทุกคน มีอะไรไหม ไดโนโอเควางไดโนไปเลย แล้วก็อันนี้ไดโนอันใหม่ทุกคน Dino Park นั่น Dino Park ทุกคนเคยกิน Dino Park กันไหมโอเคทุกคนก็ต้องจบกันไปแล้วสำหรับการมาอัปเดต ว่าสัตว์เลี้ยงที่อัปเดตเข้ามาใหม่ในพายมอเองแต่ละตัวมาทำอะไรได้บ้างนะทุกคนเป็นไงทุกคน คอมเมนต์กันหน่อยทุกคนคอมเมนต์เราคอมเมนต์คุยกันหน่อยนะว่า อีเวนต์นี้ที่อัปเดตเข้ามาใหม่มันสนุกไหมนะทุกคนทั้งเรื่อง การของที่สามารถอัปเกรดเจ้าต้นเอ้ยเจ้าสวนไอ้ตู้ machine แลกไดโนเสาร์ได้นะทุกคนแล้วก็ การอัปเดตใหม่เป็นอัปเดตเจ้านี่ทุกคนนี่ เจ้า buff mutation นะทุกคนนี่ มันสนุกกันไหมทุกคนเราสนุกกันไหมสำหรับอัปเดตใหม่ครั้งนี้นะทุกคน แล้วก็วันนี้นะทุกคนขอลาไปก่อนนะทุกคน ฝากก่อนจะลากันไปฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะทุกคน ถ้าใครกดแชร์และกดกระดิ่งนะทุกคนผมขอให้ทุกคนดวงดีนะทุกคนเปิดไข่ได้ตัวที่อยากได้ เปิดไข่ได้แรคคูนเปิดไข่ได้ dragonfly นะทุกคนเปิดไข่ได้ T-Rex หรือ ตัวอื่นก็ได้นะทุกคน ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับทุกคน วันนี้ผมไปก่อนแล้วทุกคนไว้เจอกันคลิปหน้าครับทุกคนบ๊ายบายไก่ปูจ้าปิ้ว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 
ดีโอ้ยเฮียโดดอย่างยากเลยไป
นี่ครับทุกคน obby obby ครับ obby ใน
ไป
Grow a Garden ครับ
ไป
obby โอ้ยเอาเริ่มใหม่เลยโดนตายแล้วเริ่มใหม่เลย
เอ้าไอ้เหี้ย เอ้าโดน แดงๆไม่ได้หรอโดนแดงๆไม่ได้
ตายเริ่มใหม่ อย่าโดนแดงๆอย่าโดนแดงๆเว้ย buff obby ว่ะ buff obby ว่ะเฮ้ยมาได้
ยากว่ะ
reward ด้วยโอ๊ต
ไปอยู่ไปอยู่ไปอยู่
ชิบหายแล้ว
โอ้โห
เราต้องรีบเล่นทุกคนเราต้องรีบเล่นนะเราต้องรีบเล่นนะ
เฮ้ยแล้วกูต้องอะไรเนี่ยไอ้เหี้ย only one is safe เชี่ยไอ้ฟุกมันขึ้นมาแล้ว
เอ้ามันขึ้น not authorize
นี่มัน Squid Game
ไอ้
ว่ะ
ไอ้เหี้ย
เชี่ย
not authorize อ่ะขึ้นไม่ได้
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
เออกูหล่น
เอาไอ้ชิโรนไอ้แชมป์ไอ้โอ๊ตโอ๊ต ขวาขวา
ไหน บ้างสัก
ขวาขวาซ้าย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 
ขวา โอเคโอเค ไอ้หล่นไอ้เหี้ย
หล่นอะไรอ่ะ
ขวาขวาซ้ายนะ
ขวาขวาซ้ายขวาขวาซ้าย
อะไรอ่ะ bro I'm about range quit my own obby คืออะไรอ่ะ มันพิมพ์เหี้ยอะไรของมันวะเดฟ
ไม่รู้ไม่รู้ ขวา ขวา ซ้ายกูผ่านแล้วเฮีย โอเคโอเคโอ้ยตรงนี้ต้องดูยากว่ะตรงนี้มันดูยากว่ะ
ขวา ขวา ซ้าย
เอาเว้ย obby ใน Roblox เว้ย
เฮ้ยแล้วนี้ไปไงอ่ะวิ่งตรงไปเลยเหรอ
มึงอย่าโดนแดงๆอ่ะ
โอเคถ้าอย่าโดนแดงๆอุ้ยเชี่ยนี่ยากเอ้าไอ้เหี้ยมีแดงๆดักตรงเส้นชัยนี่หว่าไอ้
เฮ้ย กูชนะแล้วกูชนะแล้วได้อะไรอ่ะ Race to win free jump pad คืออะไรวะไหนวะ jump pad วะ
เหี้ยมันให้ jump pad มาไง
อยู่ในไหนวะ
ไอ้ที่มันที่เราเด้งๆอยู่ปะ
ไม่รู้แล้ว jump pad อยู่ไหนอ่ะโอ้ยไม่ได้ jump pad เป็นของตกแต่งสวนไอ้โอ๊ตอุ้ยทุกคน
ไอ้เหี้ยกูโดนแล้ว
ได้ jump pad เป็นของตกแต่งสวนอุ้ยอุ้ยอุ้ยตอนนี้สวนเราจะมี
อย่าพูดดิ
jump pad แล้วโอ๊ตเร็วเร็วโอ๊ตเร็วโอ๊ตเร็วโอ๊ตเร็ว
เดี๋ยว
โอ๊ตเร็วฉันจะรอนายที่เส้นชัย
ได้คอนเทนต์แล้วเนี่ย
ฉันจะรอนายที่เส้นชัยนะไม่รู้โอ้
ไอ้เหี้ยกูโดนเอ้า
ยเรียบร้อยหมด buff หมด buff แล้วเว้ยหมด buff มันหมดแล้วเว้ยเรียบร้อยน้องเรียบร้อยตอนนี้พี่ได้ jump pad ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับตอ้น
โอ
นี้
I like เลเกตอโมเล quit the game โอ้ยเหี้ย
พี่ได้ jump pad ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับน้องโอ๊ตโอ้ยอย่าพูดคำหยาบในคลิปผมครับอย่าพูดคำหยาบในคลิปผมครับ ไม่พูดคำหยาบได้คำเดียวก็คือด่าพี่ตีโอเคไหมครับด่าพี่ตีโอเคไหม
โอ้ อะไรเนี่ย
ไอ้ ไอ้ตี
อดได้ jump pad เลย